สวัสดีครับ วันนี้นะครับเนาะ อาพอดีสั่งของ จาก Shopee นะครับ เป็น เครื่องเป่าความร้อน กำลังวัตต์ก็คือ สองพันห้าร้อย วัตต์ ยี่ห้อ Delton Electric Heat Gun มาสันว่า นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ หมุนปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หกสิบ องศา ถึง หกร้อยห้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ปรับความแรงในสองระดับ สามร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ มีของแถมให้นะครับเนาะ หัวเป่าลมร้อนอีกสี่แบบ หัวเป่าลมร้อนอีกสี่แบบแถมมากนะครับมาเปิดเบิ้งนะครับเบิ้งว่ามื้อนี้มันนี่ตรงปกบ่ที่สั่งของมากนะครับ ผมจะมาใส่ งานสำหรับส่องดอกลำโพงนะครับเนาะ มาดูกันครับ อู้คืออยู่คืออยู่ คืออยู่ นี่ครับ มี หนังสือให้เรียบร้อยคิดว่าตรงปกนะ คิดว่าตรงปกครับ มาดูกันเลยอู้สวยงามครับ เนี่ยสั่งมาสีเหลือง สั่งมาสีเหลือง อ่าอยู่ใน โฆษณาก็เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับเนาะลักษณะแบบนี้เลยแสดงว่าตรงปก นะครับมา เบิ่งของแถมนะครับ ของแถม โอ้ สี่อย่างครับอันนี้สำหรับเครื่องเป่าลมร้อน แบบกระจายนะครับเนาะ อันนี้สำหรับเครื่องเป่าลมร้อนแบบแบบจุดเดียว อันนี้ก็แบบสองจุดสามจุด เพื่อให้ลมร้อนมันออกมาแบบ ห้อนตามตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับเนี่ย อันที่สี่นะครับมีสี่แบบนะครับเนาะ เนี่ยตรงปกครับ Delton นะครับเนาะ สวยงาม ผมสร้างมาเพื่อสี สีอ่า วัตถุสมดอกลำโพงนะครับเนาะ เนี่ย เพราะมันจำเป็นต้องต้องมีตัวนี้สำหรับสร้างซ่อมดอกลำโพงนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ ว่า ความร้อน มันสิขนาดไหน มีปุ่มปรับความร้อนอยู่ข้างหลังด้วยนะครับนะเนี่ย ปุ่มปรับความร้อนอยู่ด้านหลังด้วยเอามาดูกันนะครับ เสียบไฟเรียบร้อย เอาลองเปิดเบอร์หนึ่งนะครับเปิดเบอร์หนึ่งดู ฮ้อนแล้วครับฮ้อนแล้ว อุ้ย โอ้ฮ้อนเลยครับนี่ ลักษณะขนาดนี้ครับนี่ ระยะครับนี่ เบอร์หนึ่งเลยนี่ โอ้ ไม่ได้เลยครับฮ้อนเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีปรับปุ่มปรับระดับด้านหลังถ้าเป็นเบอร์หนึ่งมันแห้งก็ไหนโอ้ เบอร์สองนะครับ โอ้ยเบอร์สองแห้งนะครับ เบอร์สองแห้งเลย คุณอ่ะ เบอร์หนึ่งกับพ่อนะครับเบอร์อะไรว่าเบอร์หนึ่งกับพ่อ อ๋อตรงปกครับ เยี่ยมมาก สั่งของเครื่องเป่าลมร้อน เครื่องเป่าลมร้อน Delton ตรงปก เสียมาไปแต่สอมลำโพงครับสร้างซ่อมลำโพงนี่ควรสิมีไว้นะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องได้ใส่เครื่องนี้ อ่าพอดีผมได้ฝึกซ่อมลำโพง ดอกลำโพงเห็ดเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับไป จ้างเพิ่นซ่อมกะกับแพงนะครับอ่าเทอละสี่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยบาทผมก็เลยว่าเออศึกมาศึกษารอบเบิ่ง ว่าไม่ได้ซ่อมได้บ่ก็เลยมาถึงนี่แหละครับก็เลยมาเห็น สร้างสมควรสิมีไว้นะครับเนาะสร้างซ่อมลำโพงนะครับหรือว่าสร้างที่ต้องการ ใส่ความร้อนนะครับเฉพาะจุด ผมก็ซื้อมาไว้แต่สองลำโพงแหละครับราคากับพ่อฟังอยู่ดิ เนี่ยผมซื้อมาแค่ สี่ สี่ร้อยห้าสิบห้าบาทราคารวมส่งกับเป็นสี่ร้อยเก้าสิบสามบาท ถือว่าตรงปกครับถือว่าเป็นตาทนท่านยกเป็นตาใส่ได้โดนยกพ่อซื้อครับรุ่นนี้นะครับ ตรงปกครับ